ทำไมมันไม่จอใหญ่อะคะอ๋อมาละ มา ไหนดูซิ ดูหน่อย มาละ ใน YouTube เห็นละ สวัสดีทั้ง 5 คนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ทุกคนก็จะเห็นเบื้องหลัง เบื้องลึกเบื้องหลังกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนคอมเมนต์บอกน้องมีนิดนึงค่ะ เบาเสียงก่อน เดี๋ยวเสียงเข้าไมค์ตัวเองค่ะ อุ๊ย มาแล้ว Facebook ก็มาแล้วค่ะหนูอุ้ยคะมา ไปกันค่ะ ไปค่ะ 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 ใน Facebook กำลังรอผู้ชมอยู่นะคะ มา เดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนไปดูรถ PHEV ก่อนนะคะ ว่ารถเรามีคันไหนบ้าง ขออนุญาตเอารองเท้าด้วย เมื่อกี้ฝนตกหนัก โอเคค่ะ ใน YouTube มากัน 5-6 คนแล้วนะคะ อ้าว ไปใน Facebook กันบ้าง 6 คนค่ะ ใน Facebook ใครเข้ามาแล้วบ้าง ผมแบนน่ะ รู้สึก มันหนีบแล้วมันฝนตกไง เมื่อกี้ฝนตกที่บ้านใครบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้ค่ะ ไม่ใช่อะไรก็คือ <laughs> มีความขี้เสือก นี่คือสภาพหลังจากที่ฝนตกเมื่อกี้นะคะ พายุเข้าหน้าร้านเราไป 1 เมตรนะคะ ก็ดีเหมือนกันไม่มีฝุ่นชอบชอบนะคะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์บอกน้องมิ้นหน่อยนะคะว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะคะ ใส่รองเท้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะเนาะแต่ร้อนกว่าอากาศคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเนาะเอาทีมงานแอดมินปักหมุดคอมเมนต์แล้วนะคะ สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Facebook 10 กว่าคนแล้วที่เข้ามานะ วันนี้ค่ะมิ้นจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ PHEV นะคะ อากาศเราขอถอดเสื้อได้ไหม จะอ้วนหรือเปล่า แล้วก็แล้วคือเปียกไปแล้วนะคะ
ร้อน
ร้อนร้อนขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะคะ ขออนุญาตถอดเสื้อวางค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ เอาเสื้อไปแขวนไว้ที่ อุ๊ย ไม่ค่ะ ไม่ก็ติดเสื้อไปด้วย มาละ นี่ เสื้อไว้ก่อน มา ดังควับ ไม้นะคะ ไม้กระแทกใส่เสื้อ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะอ้าวดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้มินจะพาทุกคนมาดูรถ PHEV เสียงดังไปปะ เสียงดังไปไหม เบาเสียงยังไงก่อน
เบาแล้ว เดี๋ยวผมเบาในนี้ก็ได้
เบา โอเค เดี๋ยวให้ตากล้องเบาเสียงนะคะ กลัวทางบ้านหูแตกค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ อ้าว ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์บอกมินนิดนึงนะ ดูอยู่ใน YouTube หรือว่าดูอยู่ใน Facebook คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ PHEV ที่เรามีอยู่นะคะ หลายคนไม่รู้จัก PHEV คืออะไรนะคะ PHEV ย่อมาจากอะไรรู้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะมีคนมาคอมเมนต์นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะน้องมิ้น PHEV นะคะ ย่อมาจาก Plug-in Hybrid Electric Vehicle ค่ะขออีกทีภาษาอังกฤษอาจจะไม่ชัดเหมือนเดิมแล้วนะ ขนาดพูดกับวิทยุยังฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ PHEV ย่อมาจาก Plug-in Hybrid Electric Vehicle นะคะ หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบบ Plug-in ที่ใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันกับเครื่องยนต์สันดาปภายในก็คือรถที่เสียบปลั๊กชาร์จได้นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ รถมือสองคนเชียงใหม่ของเรามี PHEV อยู่ 1 คันนะคะ ก็คือคันนี้เลยนี่ Mercedes-Benz นะคะ C350e Plug-in ค่ะ ซึ่งคันนี้เป็น Plug-in รุ่นแรกนะที่ออกมาเมื่อปี 2560 นะคะ หรือว่าปี 2017 นะ ตัวนี้เนี่ย สามารถชาร์จไฟบ้านได้นะคะ โดยรวมทั่วไปนะ พอมาในยุคนี้ 2565 เนาะ มันมีเยอะขึ้นละ แต่ในยุคนั้นเนี่ย หรือว่าปี 2560 นะคะ ตอนที่เขาออกใหม่ฮือฮามากรุ่นนี้นะ น้องมิ้น แล้วตัวนี้เนี่ยปลั๊กเสียบอยู่ตรงไหนนะคะเนาะ วันนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปซื้อนะคะ มาลองดูคันนี้ก่อนได้ นี่เห็นปะ เขาจะเสียบปลั๊กตรงนี้ได้นะคะ เปิดตรงนี้นะ มีที่เสียบปลั๊ก ซึ่งที่เสียบปลั๊กตรงนี้เนี่ยเขาจะแถมมาให้ในรถนะคะ อยู่ตรงท้ายรถเรานะ กดเปิดนะปึ๊บ อุ้ยของเยอะนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขยับของตัวเองนิดนึงนะ เป็นคนชอบขนของค่ะ เห็นปะขยับเข้ามานะคะ เขาจะเขียนว่า plug in hybrid PHEV นะคะเขาก็จะมีปลั๊กเสียบให้เราตรงนี้ แกะดูออก กลับมาหรือยัง
กลับมาแล้ว
กลับมาหรือยังคะ มาแต่เขาดูขอเช็คก่อนนะ กลับมาหรือยังเอ่ย เมื่อกี้ 4G เราหลุดนะคะ กลับยัง อ่ะ กลับมาแล้วนะคะเนาะ ตรงนี้น้องอ้อมบอกว่ารอชมรถสวยๆค่ะ ใช่อ้อมมาดูคันนี้สวยมาก พี่ยังชอบเลยนะคะ มันสามารถเสียบปลั๊กตรงนี้นะ เราก็ไปเอาตัวปลั๊กไฟตรงนี้นะคะอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ย ไปเสียบกับที่ปลั๊กไฟบ้านเราก่อนนะ แล้วก็ค่อยเสียบตรงนี้นะคะเนาะเข้าไปที่ท้ายรถของเรา แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเสียบปลั๊กชาร์จนะคะ ตัวนี้เราสามารถขับให้มันชาร์จตัวมันเองได้นะคะเนาะนี่ เราสามารถเลือกโหมดขับข้างในได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะ ว่าข้างในเนี่ยเขาเลือกโหมดที่แบบว่าให้รถมันปั่นไฟให้ตัวเองทำยังไงนะคะ แต่นี่กดให้ดูก่อนว่าเปิดตรงนี้นะคะเนาะนี่ เปิดตรงนี้นะ ตอนออกใหม่นะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนในยุค 2560 ตัวนี้เขาออกมา 3 รุ่นด้วยกันก็คือตัว C350e Avantgarde นะคะ ราคาเริ่มต้นที่2ล้าน5นะ C350e Exclusive ราคาเริ่มต้นที่2ล้าน9อันนี้ยังไม่ได้เอาเศษมาด้วยนะ2,940,000 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น C350e AMG Dynamic ค่ะ 3,249,000 บาท ดูโดยรวมๆทั่วไปเนี่ย มันก็คือ C Class ของ Benz นะคะ แต่ AMG Dynamic เนี่ยเขาจะมีหลังคา Panoramic Sunroof นะคะ ที่เขาเพิ่มเติมมาเนาะ แล้วก็ ตัวที่ข้างหน้านะเขาจะมีกันชนจากด้านหน้าด้วย ตัวนี้นะคะตอนออกใหม่ๆเนี่ยราคา 3 ล้านกว่าเนาะ ตอนนี้เราขายแค่ล้านห้าเอง 159 ราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะคะ แอดมินคะลูกค้ามาค่ะ ใครก็ได้ช่วยมาดูลูกค้าให้พี่นิดนึงนะคะ นี่ AMG Dynamic คืออะไรน้องมิ้น AMG Dynamic นะคะพวงมาลัย AMG ค่ะ ขออนุญาตเข้าไปดูในรถนิดนึงนะอ่ะ พวงมาลัย AMG แบบก้านตัดนะคะ แบบนี้ เนาะสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะเนาะสเกิร์ตข้างนะคะ กันชนหลังนะคะเนาะเป็น AMG Dynamic หมดเลย นี่มีเพื่อนมีนะเข้ามาในรถแล้วบอกว่า เฮ้ย ฉันนึกว่าตรงนี้มันเป็นคราบเปื้อน ไม่ใช่นะคะ ลูกค้า อันนี้มันเป็นลายไม้ของมันนะ เป็น AMG Dynamic นะคะ ซึ่งอะไรครับเนี่ย <laughs> เหงา <laughs> นะคะ นี่ เปิดตรงนี้ได้เปิดให้ดูนิดนึง ส่วนตัวมินว่ามันแคบนิดนึงนะ นี่นะคะ นี่จึ๊บ นี่หลังคา panoramic sunroof ค่ะ เฉพาะรุ่น AMG Dynamic นะคะ อันนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าจะเพิ่มนะคะ ในส่วนของความหนาของฟิล์มอีกนิดนึง ฮัลโหล เห็นเปล่า เห็นเราไหม นะคะเนาะ นี่ นี่นะ แล้วในหน้าจอเขาก็จะบอกว่าเป็น Hybrid นะคะเนาะ นี่ไง นี่ไง โหมดที่จะบอกเนี่ย โหมดตรงนี้นะคะ เห็นปะ เวลาที่เราขับรถไฮบริดนะคะ เนาะ มันก็จะมีเห็นปะ เขาจะเขียนติดตรงนี้นะ นี่นะคะ มันไม่ค่อยได้ขับมันจะเขียนเรื่อง auxiliary battery ขึ้นมา นี่เห็นปะ Hybrid E mode E save นะคะ แล้วก็ชาร์จ เวลาเราวิ่งอะค่ะ เราสามารถให้รถมันชาร์จไฟตัวเองได้นะ เวลาเราวิ่งไปเขาก็จะแบบว่าชาร์จไฟเพิ่มเข้าไป แล้วตัวกิโลตัวเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ว่าพวกนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าไฟหมดแล้วน้องมิ้น มันต้องทำยังไง เขาก็ตัดเข้าระบบน้ำมันนะคะเนาะ แต่ถามว่าเปลืองไหมก็ไม่ได้เปลือง ไม่ได้เปลืองนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นรุ่นล่าสุดแล้วก็เกือบจะใหม่ล่าสุดแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันออกมาใหม่เนาะ ก็จะเป็นตัว ปี 2022 เนาะจะเป็นตัวประกอบในแล้วก็จะเพิ่มพัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึง สมัยนี้เบนซ์รุ่นล่าสุดเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ ที่พี่อู๋สปินนายรีวิวอ่ะแต่ตัวนั้นแพงอยู่นะคะ มีตังไปซื้อแบบนั้นก็แพงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ราคามันลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงในหน้าจอนะคะ เราก็จะมีระบบต่างๆที่อยู่ในหน้าจอกลาง Touchpad นะคะเนาะตัวนี้นะ สามารถ touch ได้นะคะ ต่อโทรศัพท์ได้ค่ะด้วยบลูทูธนี่นะ กดทับเข้าไปเห็นปะมันก็จะสามารถเลือกระบบต่างๆได้นะคะ หมุน touchpad นะ ดูกล้องได้ อันนี้เพิ่มกล้องมาเกิดกล้อง 360 องศานะ ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบใช้ touchpad เพราะว่ามันไวมือนะคะ ชอบใช้การใช้หมุนๆนี้มากกว่า นี่เดี๋ยวให้ดูกล้อง 360 นี่ มีกล้องด้วยเห็นปะ เวลาที่เราจอดรถอยู่เห็นไหมอันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือรอบคันของเรานะคะเนาะ เวลาที่เราขับอะค่ะลูกค้า ถ้าสมมติว่าเราขับนะ แล้วมันเป็นโหมดของไฟฟ้านะคะ มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของคันนี้นะ มันอยู่ที่คนขับอีกทีนึงแล้วแต่นะคะ แต่ส่วนตัวก็ เติมน้ำมันเต็มถังอยู่ประมาณ 1,500 บาทนะคะ ก็จะขับได้ประมาณ 550 กิโลค่ะ ส่วนตัวก็ถือว่ารู้สึกว่าประหยัดนะประหยัดกว่าทั่วไป แล้วก็คันนี้นะคะ ขออนุญาตปิดนิดนึงให้แสงมันเบาลงนะคะ ได้แรงม้าที่ค่อนข้างจะเยอะนะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 2,000 ซีซีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 221 แรงม้านะคะ นี่คือกำลังของเครื่องยนต์นะ แล้วก็อยู่ที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ ที่ 1,200 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 82 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 340 นิวตันเมตร รวมเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเขาให้กำลังอยู่ที่ 279 แรงม้า ตัวเล็กแค่นี้แต่พุ่งดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวมิ้นจะเปิดให้ดูในห้องเครื่องยนต์นะคะเนาะ ประหยัดนะ ถามว่าประหยัดไหมก็ประหยัดจริงแหละ เพราะว่าในอนาคตอ่ะมิ้นคิดว่า รถนะ น่าจะเป็นไฟฟ้ากันหมดแล้วนะคะเนาะ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ในสภาพที่1.5 ล้าน ใครที่กำลังมองหาว่าอยากจะซื้อแบบ พวก Accord นะคะ หรือว่าพวก Camry อ่ะเรามาดูตัวนี้ก่อนนะคะ ได้ความปลอดภัยที่มากกว่าด้วย เพราะว่าตัว Airbag เนี่ย เฉพาะ Airbag นะ ข้างหน้านะคะ 1 2 3 4 นะ แล้วก็มีอยู่ตรงที่หัวเข่าด้วย 5 มี Airbag ที่หัวเข่าด้วยนะ ทั้งคันมี Airbag อยู่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ปลอดภัยสูง แล้วก็ Airbag ก็คือชั่งตามน้ำหนักคนนั่งด้วยนะ ตัวนี้โหปังไม่ไหวนะคะเนาะนี่ แล้วก็ด้านข้างก็มี เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของด้านหน้าก่อนที่บอกว่าเครื่องยนต์ที่เป็นไฟฟ้า Plug-in Hybrid เนี่ยเขาเขียนติดอะไรบ้างนะคะเปิดให้ดูโดยรวมทั่วไปรอบๆคันนะด้านหน้านะคะ นี่ล้อแม็กก็ AMG สวยว่ะ เนาะสวยนะคันนี้นะคะ นี่ ก็ถือว่าได้แบรนด์ด้วยในราคาแค่1.5 ล้านนะคะ ชึบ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 ตึบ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 นี่ นี่นะคะ ฝากระโปรงมีโช้คเห็นปะ นี่เขียนติดว่าไฮบริด นะ นี่นะคะ นี่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนาะบางทีเนาะน้องมิ้นรถมันเป็นไฟฟ้า แต่บางทีถ้าพี่ลืม เปิดไฟรถทิ้งไว้นะคะจำแบตตรงไหน อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะรู้ไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งเราเกิดมีตังค์แล้วไปซื้อรถเบนซ์ขับขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่โป๊ะนะ นี่นะคะ ตรงนี้ มันสามารถเปิดนี้ได้เราเปิดล็อกละ เห็นปะ จำแบตนะคะเนาะ จำแบตตรงนี้นะ รถเบนซ์จะมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 3 ลูกนะคะเนาะ มีแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะคะ แล้วลูกเล็กแล้วก็ด้านหลังที่เป็นแบตเตอรี่ให้ใช้งานทั้งหมดนะคะนะสำหรับตัวนี้เนาะนี่นะ ดูสิไม่มีรอยชนเลย เจ้าของแค่ 1 คนนะคะ ออกใหม่ 3 ล้าน ย้ำอีกทีนะ ออกใหม่3ล้าน2 3 3 1 4 9 3,149,000 บาท มาเป็นมือ 2 วันนี้เหลือแค่1,590,000 บาทนะคะ เป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะ ช่วยประหยัดน้ำมันนะคะเนาะ อย่างที่บอกแล้วแต่คนขับนะคะ ส่วนตัวขับได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็ถือว่า <laughs> เป็นอีโคคาร์ในเครื่องของเบนซ์แล้วนะคะเนาะและได้ความปลอดภัยอีกนะ ใต้เบาะ2เบาะนี้นะคะเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้วยสำหรับชั่งน้ำหนักคนนั่ง คือไม่ได้กะให้เราลดน้ำหนักนะ <laughs> หลายคนสงสัยว่ามันจะชั่งทำไมวะนะคะ ก็คือชั่งเพื่อถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะ แอร์แบ็กที่แตกออกมานะคะ จะ support กับน้ำหนักเราได้พอดีนะ จะเหมือนในข่าวอะรถเบนซ์ชนกับใคร คู่กรณีตายหมดนะแต่ในรถเบนซ์ไม่ตาย อันนี้คือความปลอดภัยที่เขาให้เพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับใครที่อยากได้ทั้งแบบ รถแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้ความปลอดภัยด้วยลองมาดูคันนี้ก่อนนะ แล้วก็เกียร์เมื่อกี้ที่เราสังเกตเห็นดีๆ เกียร์จะอยู่ตรงที่คอ เป็นเกียร์ 7G Tronic นะคะ ก็คือเป็นเกียร์คอบวก Paddle Shift ชาร์จไฟไฟฟ้าด้วย plug-in ได้ หรือว่าไม่ต้องชาร์จก็ได้ขับไปให้รถชาร์จตัวเองก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะเนาะนี่นะ ดูโดยรวมๆทั่วไปนะคะ อยากลองมาสัมผัสรถ EV PHEV เป็นยังไง เรามาลองดูที่รถมือสองคนเชียงใหม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูอยู่ที่บ้านสนใจทำยังไงดีนะคะ ให้ add ไลน์หามินนะ ที่ Line @KHONCM นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลย มาดูแล้วน้องมินไม่อ่านคอมเมนต์พี่เลยนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าคลิปย้อนหลังนะ มาดูระหว่างไลฟ์สดไม่ทันนะคะ ให้ add ไลน์มาหรือโทรหามินได้ค่ะที่เบอร์ 063-464-6041 หรือว่า 063-464-6042 นะคะ ทั้ง 2 เบอร์นี้ติดต่อได้เลย หรือว่าถ้าอยากมาดูรถที่ร้านนะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะคะเนาะ มาไม่ทัน โทรนัดก่อน รถอยู่ไหม อยากมาดูให้เห็นกับตาจังเลยมันเป็นยังไงบ้าง ออปชั่นยังไงเนาะ มีงบอยู่พอดีกำลังจะไปดูรถใหม่ แต่ว่าเอ้ย ในงบนี้รถใหม่มือหนึ่งได้โตโยต้ากับ Honda ประมาณแค่อะไรเดียงอะ Accord Camry ได้ Accord Camry แต่ตัวนี้ได้ถึงเบนซ์เลยนะคะ บอกเลยว่าความปลอดภัยมันแตกต่างกันนะ ถ้าลูกค้านะคะสำหรับคันนี้มิ้นมีโปรโมชั่นให้ก็คือแถม Extra Warranty ให้ลูกค้าอีก 2 ปี ขับรถออกไปนะคะ รถชนหรือว่าเขาเรียกว่ามีปัญหานะคะ ขับไม่ได้นะทำยังไงดีเรียกประกันเลยค่ะ ประกันจะส่งยานแม่มารับหรือว่ารถสไลด์นะคะ สตาร์ทไม่ติดค่ะน้องมิ้นลืมค่ะ เปิดสวิตช์ทิ้งไว้นะคะ มีคนไปช่วยทำแบตให้ มีคนดูแลตลอด 2 ปีหรือว่า 12,000 กิโลเมตรนะคะเนาะตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย เปิดฝากระโปรงมาครอบคลุมหมดเลยนะ รับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์แล้วก็กล่อง ECU ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าขับไปเที่ยวต่างจังหวัดรถเสียค่ะน้องมิ้นกลับบ้านไม่ได้ อีประกันตัวนี้ก็จะมีที่พักให้นะคะ1ที่แล้วก็แถมตั๋วเครื่องบินกลับบ้านได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะคะเนาะ ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ซื้อรถกับเรานะคะ ก็อย่างที่ลูกค้าเห็นนะในก่อนหน้านี้นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ปรึกษาได้ตลอดหลังจากที่ลูกค้าซื้อไปนะคะรถมือสองคนเชียงใหม่นะคะ รถดีไม่มีชนหนักค่ะ ลูกค้าสามารถแชทมาขอดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ พี่อยากดูใต้ท้องรถคันนี้จังเลยอ่ะน้องมิ้น มันมีชนไหมเป็นยังไงบ้าง สามารถแอด Line มาหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ @khonCM นะน้องแอดมินยกรถให้พี่ดูหน่อย พี่อยู่ต่างจังหวัดพี่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ หรือว่าอยู่บ้านกลัวโควิด <laughs> เป็นกลุ่มเสี่ยงติดนะคะ ดูอยู่ที่บ้านก่อนเลยค่ะเนาะ ปลอดภัยด้วยทั้งลูกค้าทั้งตัวมิน <laughs> คือก็กลัวเหมือนกันนะคะ ผ่านมาทุกซีซั่นแล้วนะคะ ก็ทั้งบนเจ้าที่ว่าอย่าให้ตัวเองได้ติดเลย นะคะ แอด Line มาสอบถามข้อมูลกับมินก่อนได้ หรือว่าถ้าไม่อยากได้ PHEV คันนี้ คันอื่นๆ มีอะไรบ้างนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 50 คันแล้วนะคะ <laughs> บอกเลยว่าหืดขึ้นคอมากนะคะเนาะอยากสอบถามข้อมูล อยากดูรถคันอื่นๆ เพิ่มเติมให้แอด Line หามินนะคะ @khonCM มาดูแล้วเป็นคลิปย้อนหลังน้องมินไม่อ่านคอมเมนต์ไม่เป็นไรค่ะ แอด Line มาหาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อมูลสำหรับรถ PHEV คันนี้ไว้ด้วยเผื่อใครมีโปรแกรมหรือว่ามี plan อยากจะซื้อนะคะ นึกถึงน้องมินก่อนนะ รถมือสองคนเชียงใหม่ค่ะ กับเจ้าเบนซ์ Mercedes-Benz C 350e Plug-in Hybrid คันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะ มิ้นจะทำเป็นตัวรีวิวที่เป็น Test Drive นะคะ กดติดตามไว้ด้วยแบบสั่นกระดิ่งถ้าดูใน YouTube นะคะ แต่ถ้าดูใน Facebook กดติดตามแบบ See First หรือว่าเห็นโพสต์ก่อนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานมันว่าเป็นยังไงเพื่อวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ใช้นะคะ แต่เราได้ใช้เป็นค่ะ